พี่ดูสิว่างูอะไร
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
งูอะไรอ่ะ งูอะไรพี่นุ
เดี๋ยวก่อน
งูอะไร ตัวนี้ไง
จงอาง
ใช่เปล่า
จงอางจงอาง
ระวังระวัง
ระวังระวัง
อยู่ต้นไม้ด้วยนะ
มา
สวัสดีทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ปีนี้นะครับทางเพจ Nick Wildlife นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จตามสิ่งที่คาดหวังและตั้งใจนะครับมีความสุขเยอะๆนะครับแล้วก็ ปราศจากโรคภัยนะครับใครเป็นอะไรก็ขอให้หายดีมีสุขภาพแข็งแรง นะครับ ในปีใหม่นี้นะครับเราก็มีภารกิจในเรื่องของการให้ความรู้เช่นเคย นะครับก็ได้มีโอกาสไปให้ความรู้กับน้องๆนะครับแล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆซึ่งการที่เราสามารถไปให้ความรู้ได้เนี่ยก็เนื่องมาจากการสนับสนุนของทุกคนนะครับแต่เนื่องจากว่าหลังๆเนี่ยเราก็มีการออกผลิตภัณฑ์มาเยอะ นะครับจนบางท่านก็มองว่าเอ๊ะเราเริ่มเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วหรอ บางคนก็มองลบเลยนะมองว่าเรากำลังหากินกับงู คือคำนี้ก็เจ็บปวดมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นในเรื่องของงานที่จริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะครับมันเป็นลักษณะจิตอาสานะฮะที่เราออกไปให้ความรู้หรือว่าเข้าไปช่วยเหลือลดความขัดแย้งระหว่างคนกับงู คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีกิจกรรมนะครับในเรื่องของการออกผลิตภัณฑ์มาเนี่ยเราไปไม่ได้ครับ คือก่อน หน้านี้ยุคก่อนๆเนี่ยแพลตฟอร์มต่างๆยังไม่เหมือนทุกวันนี้นะมันยังพอที่จะขยับเขยื้อนไปได้ นะครับแต่ปัจจุบันต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ทำอะไรแบบนี้เป็นเรื่องยากมากนะครับ จริงๆก็ทำได้นะคือไม่มีก็ไม่ไปแค่นั้นเอง แต่ สิ่งที่เป็น passion แล้วก็เป็นความสุขความท้าทายของเราก็คือการทำในสิ่งที่หลายคนเดือดร้อนนะครับหลายคนทำไม่ได้นะครับแล้วเราเข้าไปช่วยแก้ไขไปให้ความรู้นั่นคือความภาคภูมิใจของเราซึ่ง ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการแจ้งเหตุนะครับจากเครือข่ายมานะครับว่ามีชาวบ้านนะครับเขาแจ้งมาว่ามีงูเข้าบ้าน นะครับเราก็เลยรีบเดินทางนะครับไปอย่างที่เกิดเหตุทันที
เราได้เฝ้าไว้ไหมคะ หนูเฝ้าตลอดค่ะ หนูดูอยู่ตัวใหญ่มากเลย ถ้าตัวใหญ่ก็ไม่น่าจะเข้าได้
ไม่มีรูอยู่อ่ะ
ใช่ค่ะ
รูเยอะด้วย
มันเลื้อยเข้าไปในนั้นแหละ
ระวังนะ
หนูก็กลัวก็ไม่กล้าเข้าใกล้มันแต่ดูตลอดค่ะ ยังไม่เห็นมันออกไปใช่ไหมคะ ยังค่ะยัง ดูตลอดเลยหนูให้หลานโทรไปตามแล้วเนี่ย โอ้ไหนคะ
นี่แหละครับ
อ้าว
พี่ดูสิว่างูอะไร
ตัวใหญ่ไหม
งูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
งูอะไรพี่นุ
งูอะไร นี่ไง
จงอาง
ใช่เปล่า
จงอางจงอาง
เออชัดเลย
ในจังหวะที่ผมเห็นนะครับว่างูตัวที่เลื้อยเข้าไปในกิ่งไม้เนี่ยคืองูจงอางต้องบอกว่า วินาทีนั้นเนี่ยมันเหมือน เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันย้อนกลับมา เหตุการณ์ตอนที่โดนกัดเนี่ยเสียงกัดที่ดังกึด นะครับความรู้สึกที่เหมือนเข็มนับ10เล่มที่ฝังเข้าไปในนิ้วเนี่ย มันกลับมาอีกครั้ง คือ มันเป็นอะไรที่ น่าจะเป็นบาดแผลในใจ ความคิดก็อีกแบบหนึ่งเพราะว่าเรามีเหตุผลอยู่แล้วนะครับว่า สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันคือความผิดปกติของงูหรือว่าอุบัติเหตุ แต่ความรู้สึกเนี่ยมันถูกแยกออกจากความคิด นะครับมันเป็นบาดแผลที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันมีความไม่มั่นใจ นะครับ แต่เราก็ต้องพยายามที่จะผ่านพ้นมันไปให้ได้ นะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้น
พี่ดูไว้นะเดี๋ยวผมเคลียร์นี่กัน
โอเคยังนิ่งอยู่นิ่งอยู่ กูนั่งไม่ได้
มันหลับอยู่
เดี๋ยวผมปล่อยกองไม้ทับมันนี่แหละมันออกมา เน่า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 ดึงอันนี้ออกมา
อันนี้นะ
เนี่ยค่อยๆดึงออกมาค่อยๆดึงออกมาโอเค ค่อยๆดึงช้า เบาเบา
เห็นหัวไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่ก็ยังไม่เห็น
เริ่มขยับแล้ว
ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
ขยับแล้วนะ
ขยับแล้วหัวน่าจะอยู่นี่
แป๊บนึง
หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่ หัวอยู่นี่ มันนี่นี่หัวอยู่นี่นี่
หันไปทางนู้นใช่ไหม
หัวอยู่นี่นี่หัวอยู่นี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 ่เอออย่าเลย
ตรงนี้เอาออกนะ
นี่หัวออกแล้วนี่ ดีระวังดีระวัง
ให้มันออกไปก่อนให้มันออกไปก่อน
ระวังระวังระวัง
ให้มันออกจากตรงนี้จะได้ทำงานสะดวก
เห็นหัวแล้ว
ตัวอยู่นี่อยู่
ไปแล้วหัวไปแล้วหัวไปแล้วหัวไปแล้ว
นั่นไวด้วยไวด้วยไวด้วย
จับหางไว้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 
คนเดียวด้วยนะ
ไอ้บูถอยมาบูถอยออกมา
เฮ้ยระวัง
ถอยออกไป
เอา
ถอยไม่ได้บู
เอาไปนู่นลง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 
จับไว้จับหางไว้
พี่จับหางไปละ
เด็ด ระวังระวัง
ติดต้นไม้ติดต้นไม้ติดต้นไม้
โอ้โห
โคตรดุเลยอ่ะ
ไอ้บู
ระวังระวัง
ปวด
พี่นายถอยก่อน
หินหินระวังหิน เรียบร้อยหน้าจอแตกอีกแล้ว
แบบ
อะไรปานนั้นแล้ว
โอ้ปวด ปวดจริงปวดจริง มีต้นไม้ให้ด้วยนะ
หลัง
ไม้
นิดหลัง
เขาอยู่
โอ้ปวดจริงจังเลยอะ
ระวังหินข้างหลัง
ไอ้โบถอยไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ค่อยๆดึง
มา
ไปไง
เอา
ไปขวา
เดี๋ยว
จะขวา
ทางนี้
ให้มันไปงดให้มันงดแล้วให้มันลงละ
เออ
ระวัง
รอเลย
ระวังระวังระวัง โอ้ย ดุจริงจัง
มีอันนั้นปะ
เอาไม้ตะขอมาเกี่ยวดิ
เออ
ขอหน่อย
แล้วขอ
พี่ถอยช่องว่างนะ
มานี่มา
ใจเย็น
พี่หินข้างหลัง
พี่หินข้างหลัง
รอดนั่นเลย
ฮะ เอา เจ๊ หันไปไวมากเลยเห็นไหมล่ะ โอ้โห
มาบูร้อย เอาไม้ขีดหาง
ว้าว
โอ้ย
ออกไปทางออก
พี่ อย่ามาซ้ายนะ
โอ้โห
ทำไมดุงี้วะ
เกี่ยวกาดมาก
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ไม่เป็นไร
ข้างหลังมีอะไรไหม
ข้างหลังมีต้นไม้
ต้นไม้พี่ ประมาณ3 4 9
4 9เจอต้นไม้
มีต้นไม้พี่ แล้วมันอยู่ข้างหลัง
มาช่วยแล้ว
เพชร
เหนื่อย
หมด
ทั้งคนและงู
คนก็หมด
นะครับ ก็ เมื่อคู่ ผลกระทบจากความรู้สึกที่ เพิ่งผ่านการถูกกัดจากงูจงอางมาเนี่ยมันทำให้ มันเกิดความไม่มั่นใจนะครับซึ่งตรงนี้มันต้องค่อยๆคลี่คลายไป เมื่อสักครู่เนี่ยถ้าคุณเห็นนะมันก็จะมีในเรื่องของ ความพยายามในการที่จะทำให้งูเขาเหนื่อยคือต้องบอกแบบนี้นะครับบางคนมองว่า เป็นการยั่วยุให้งูโกรธนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนทำงานด้านนี้จะรู้ดีว่า เวลาสมมุติว่าถ้าเรา จับเลยตอนที่เขากำลังสดหรือว่ากำลังมีพละกำลังเยอะเนี่ยอันตรายมาก นะครับดังนั้นสิ่งที่เราพยายามทำก็คือว่าทำให้เขาเนี่ย มีการเคลื่อนไหวนะจนเขาเหนื่อยเขาเพลียพอเพลียจะจับง่ายขึ้นครับ ตรงนี้ตอนแรกพยายามแล้วนะที่จะใช้ไม้ตะขอ แต่ว่ามันยากครับกับงูขนาดใหญ่คุณจะเห็นนะว่าการที่จะเกี่ยวจะอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอย่างที่เคยอธิบายไปนะว่า บางครั้งเนี่ยการทำงานกับงูเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิต เราไม่สามารถที่จะคาดเดาการเคลื่อนไหวมาได้ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยการใช้อุปกรณ์เนี่ยที่มันมีข้อจำกัดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากสุดท้ายนะฮะผมก็เลยต้องใช้สิ่งที่ผมถนัดที่สุดคือการใช้มือจับ นะครับแล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้อย่างปลอดภัย นะครับก็นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ช่วยเหลือกันมานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม นะครับต่อไปนี้เราคงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการออกผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้เราคิดว่าเราคงต้องทำต่อไป นะครับแม้บางทีมันก็รู้สึกบั่นทอนบางครั้งเจอคอมเมนต์แย่ๆมามันก็รู้สึกแย่ นะครับบางครั้งก็รู้สึกว่า เราจะดิ้นรนไปทำไมจะเหนื่อยไปทำไม แต่ทุกครั้งนะครับที่เห็น รอยยิ้มนะครับของคนที่เราไปช่วยเหลือคำขอบคุณหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้รับการอบรมจากเราเนี่ยได้นำความรู้ที่ เรานำมาให้เนี่ยไปใช้ประโยชน์เนี่ยอันนี้คือความภาคภูมิใจ คือมันก็เคยมีเคสหนึ่งที่มีคนบอกมาว่าผมถูกงูกัดนะครับแล้วผมรอดได้เพราะว่าการปฐมพยาบาลจากพี่นิกตรงนี้ผมภาคภูมิใจมากๆนะครับก็ถ้าใครอยากสนับสนุนภารกิจเหล่านี้ต่อไปนะครับก็สามารถทำได้นะครับผ่านผลิตภัณฑ์ต่างๆในเพจ Nick Wildlife ครับ